พอดีต้องผมลงไปอ่ะ ไม่มีกระสุนใช้
แล้ว ไม่มีกระสุน
แล้วผมก็นอย
เดี๋ยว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  จริงเหรอ
ไม่ทันแล้ว
ก็ได้ไปจะไปก็ไป เพื่อนแยกโดดแล้วเนี่ย เพื่อนเราเก็บแท็กได้เลย
ไม่ของเราด้วย อาร์พีจี
ยอดลูกซองมึงถามกูใช่ไหมกูอยากได้มันลูกซอง ไม่กูไม่อยากได้ลูกซอง
ใช่ลูกซองนั้นมา
อ่ะ ซองควง
ซองเล็กอ่ะ ใช่ใช่
หายไปไหนหมดอะ
โดดไปตัวหนึ่งพี่
สู้กันหนีอย่างเดียว ก็กวี อ่า นาย เอาเอาเลย
ระวังให้โดดไปคนเดียวระวังนะ
เอาจัดจัด
เลือดร้อนจริง
ต่างจากแฟนกูเลย เอาเล่นแล้วเนี่ย
นั่นไง
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่พลอยไม่ใช่พลอยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเกือบละเบลเบลเบลเกือบเอ่ยเอ่ยนานละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นไง นั่นไง นั่นไงเฉยๆยังไม่ได้พูดชื่อ
แบบตกใจแป๊บๆแล้วทำไงกับเพื่อนดี
เดี๋ยวผมลงไปพี่
มันเปิดแมนดี อ่ะเพื่อนออกแล้วไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปหาละ
แบ็คเอาท์ก็วอร์โซนนะพี่เข้าเกม
พลอยมียายัง เอาไป อ่ะยังไม่ให้อีกเหรอ โอ้โหเผากูด้วย
แขนอะไรมา
ล่าสุดพลอยจะเอาปืนไฟมาเผาพี่เพราะว่าพี่ให้ยาไม่ทันใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจ เฮียจะตกใจสายสลิง คุณพอเลยนี่เรายังอยู่ในวงไหมเนี่ยเบล
ไม่ได้มองแมปมาเมื่อกี้อยู่อยู่ยังอยู่
สรุปมึงเอาไงกันเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่ มั้ง
มาเลย เฮ้ย ตรงไหน
ไทยอำนาจมืด อำนาจเจริญ
เนี่ยเว้ย
อยู่ในใจ
วะ
เอาฮอ
อ่าที่เองอยู่สบาย
ที่ขึ้นมาจากฮอในเกมให้ผมเลย
อันนึง ที่เก็บบอทอยู่
เอ
เฮ้ย ไม่ใช่บอทละไอ้เหี้ยมันยิงกูรัวขนาดนี้
บอทหมดแม็กอะพี่
ไม่ใช่บอทละไอ้เหี้ยกูนึกว่าบอท เนี่ยไหนดูดิ เนี่ยเน้นคอยดูปืนหลังมันดิ โอ้ปืนดีปีกชัดเลยมันเป็นคน
เดี๋ยวยังไม่ลง
ไอ้ยี่กูนึกว่าบอทกูกูก็ชะล่าใจโอ้โห ไปสามชาติเลยอะ
เออ บอดหมดแม็กเป็นไงล่ะ
ไอสัตว์กูนึกว่าบอทกูแบบโอ้โหชิวๆไอ้เหี้ย เพิ่งสังเกตปืนด้านหลังมันลายคุ้นๆว่ะ
และเป็นพาซีซั่นที่แล้ว
เออ เอาอะคอยวางกับดัก คอยปืนพี่มีนะ เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ ใส่ skin แล้วด้วยนี่เปลี่ยนอย่างไว เอาไม่เอา อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ศพพี่ รอไปอีกห้าสิบวิ ไปอัปเกรดด้านนอกก็ได้นะไปอัปเกรดนอกวงเลยเฮ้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 ย
ในวง
เอาว่า ไอ้เชี่ยหิวข้าว อย่าไปจับปืนน้ำแข็งแล้ว
ปืนว่าโหหมดแล้วพี่
ไอ้สัตว์ มึงจะไม่จบกับกูใช่ไหมเบล
จริงๆผมเคยส่งรูปเสื้อให้พี่ดูยัง
มึงไม่ส่งกูไม่ดูเฮ้ยมีฮอมาต้องหนีต้องหนี เฮ้ย
กลัว
ไม่กลัวด้วยนะไอสัตว์เป็นแท็กหมดนี่ชิบหายแล้ว จบเกมไวอะเกมไวเหี้ย
ผมรอรีเจนพี่อยู่เนี่ย
รอต่อไปเถอะ
อีกกี่นาทีนี่ อีกกี่วินี่
สิบวิ
โอเคพี่
ห้า
ผมรอได้
สี่พี่จะไป airdrop นะ
โอเคพี่ แล้วหอผมใส่
ขับฮอมา
skin ไว้ด้วย
เฮ้ยมันผ่านไปดีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปไปไปได้เดี๋ยวพี่ไปได้พี่ไปได้
ไปดอม โอเคพี่
เดี๋ยวมึงจับกันมา ใกล้ๆเลยแบบระยะประชิดมีคนโดดตรงละวะ ตรงเส้นพี่ด้วย อ่ามันไปลอยฟ้ากันมันไปลอยฟ้า มีคนมาลอยฟ้าเยอะเลยเบลมาเก็บหน่อย เยอะเลยเบลเยอะ
ฮอกู ไม่ทันละฮอไปละ
เอามันกดออกไอ้เหี้ยกูตก
กระโดดมาสามคนนะใช่ปะ
เมื่อใช่มีประมาณห้าหกคนเฮ้ยด้านล่างมี มีคนติดกับดัก มีคนติดแท็บ ไอ้เหี้ยไม่ทัน ซีอียังน็อกอยู่เปล่า
น็อกอยู่น็อกอยู่ เอ๊ะไหนไหนก็ฮอไปด้วยแล้วกัน
ไม่ช้ำใจเหรอ
เอาแบบตอนนี้มันอยู่นอกวงนะพี่
อืม
ฮอน่าจะเร็วกว่า
พี่เล่นอยู่นอกวงแล้วเนี่ย
แล้วฮอมันสีม่วงด้วยนะธานอส
อืมตีดนี้เลยปอก เฮ้ยแต่เมืองเมืองที่พี่กำลังไปนี่น่าจะมีฮอย เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดเป็นนิดเดียว เขากดผิดพี่กดแฮท โอเค
หักเลี้ยวมาแล้วเหรอพี่มาตรงอัปเกรดด้วย
อืม ชิเน่ ไปอย่างไว
นั่นไงมีคนเพิ่งเก็บ โอเคพี่ นี่ใคร
แขกไม่ได้รับเชิญ อ้าว
เออ
หมดหมดหมด
โอเคพี่ตายเลย
โอเคโอเคไป้าป้าป้าไปเข้าวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อยู่ในวงพี่ใจเย็น
อะไร เอ้ยหรือ พลอยพี่ขอถามหน่อยว่าจะกดแท็กกดเรียกเรียกเบลดีไหม
กดเถอะพี่
โอเคโอเค พลอยยืนนิ่งกำลังพิมพ์เลยแหละ
ไม่
เอาไม่ทันแล้ว
ไม่โกรธเขาหน่อยเขาหน่อยเขาเขาโกรธเขางอนนานมากเป็นวันอ่ะเธอ
พี่ แหม
ส่วนใหญ่พลอยไม่งอนผมหรอกแต่ผมก็งอนพลอยแทน
อ๋อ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  แต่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  ไม่เป็นไรพลอยพี่จะทำหน้าที่แทนพลอยคือขโมยของเบล
เนาะ
โอเคเรียบร้อยละ
เดี๋ยวกระสุนให้บ้าง
เฮ้ย เดี๋ยวนะ Barrett แต่งเหรอ วันนี้ Barrett แต่งไง
โอ้แต่งซะยาว
อ๋อ
ช้ามากอะ
เอ็มไหนกูกลับมา เดี๋ยวมาเอาดิพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มา เอาเป็นคนบวกกันละ
เออ หลัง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 
เอาแล้ว
Enemy vehicle is nearly done for.
เบลไปช่วย พลอยไปช่วยเบลเถอะ
คน
Engaging the enemy.
ซองลูกซอง อะไรวะนะ
Reloading!
อีกคนนึง
Enemy down. Reloading! Cover me!
มันนอกหรือตาย
นอกอยู่
มีรถมีรถติดติดป้อมปืนมานะระวังด้วย
โอเค
มันมาอะไรโอ้โหเฮียอัปเกรดมีแต่รถไม่ airstrike ลงที่พี่
ผมถอยผมถอย
ไม่ใช่ มีคนยิงกันอยู่ มีรถมาอีกโอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
ต่อยแอร์ไตนะ
ได้ มันไม่อยู่นะบนนี้พี่ ไม่อยากจะไประเบิดรถจริงๆไหนรถไหนมาอีกนู่นนู่นนู่นเบลเบลไกลๆเลย
โอเคผมขอไปเก็บยายาม่วงก่อน
ได้เดี๋ยวพี่ปา smoke ให้ พลอยไประวังเบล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 แอร์โซล่าต้องเบล เนี่ยเราอยู่ที่โล่งเลยนะเนี่ย โล่งจริงๆเฮ้ยน้ำมนต์น้ำมนต์เบล มันหนีไปแล้ว
น่าจะหนีหนีไปข้างหลัง
มาดิสัตว์รถสปอร์ตเนี่ย
ถอย ที่พวกระวังนะอยู่คนเดียวนะ
โอเค ไม่เห็น
The airdrop is coming.
เพราะตรงไอ้ดอกมันมีอยู่ตัวนึง
ข้างหน้าพี่เลย
Reloading!
มันสโนว์บอร์ดไปแล้วพลอย เดี๋ยวไปนึงไปนึงพี่ปั๊มยางก่อน
Changing mag. Cover me. Changing mag.
มีอีกตัว
Cover me. Changing mag.
หมด ที่นี้น่าจะหมด
หมดแล้ว
โอเค
ไอ้ป้าฆ่าแล้ว ตัวป้าอะไม่รู้ได้ยินเสียงสโนว์บอร์ดด้วย
เหลือตัวไอ้ตัวไอ้ดอกไอ้หลังอะพี่
อืม เดี๋ยวไปนึงพี่เคลียร์เคลียร์รถนี่ก่อน
โอ้ย
โอ้ยพี่ขอโทษ ไปรถมารถมา
ตรงระดับตรงนี้ตัวนึง
เออพี่ นู่นนู่นไกลๆเลยนู่นนู่น เอ๊ะใครวะ เอาเหลือสองทีมตรงนู้นเลย นู่นนู่นนู่นหลังนู้นเลย หลังหิน โดนอยู่โดนอยู่สวย อ่า
ฆาตกร
เอาวะฆาตกร ปล่อยฆ่าฆาตกร ชาร์จไหมมัน มันแยกล่างลงมาต้องหนต้องหน โอ้ยยังไม่ได้ปิดงาน
โอเค
ไม่ได้คิวน้อยอ๋อไม่